I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100%ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน Open ID ลดไปถึง 5%หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง 25%เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ก็มาดูการเดินเกมของเตียวเซียนกันนะครับผมก็อันดับแรกกับการเลือกบูทก่อนเลยนะครับ เกมนี้เนี่ยผมเลือกมาเป็นบูทความเร็วโจมตีอะไรอะความเร็วเคลื่อนที่นะครับทำไมถึงเป็นบูทนี้ครับ เพราะว่าฮีโร่ทีมเนี่ยเอื้อต่อการ gank มาก เราจะวิ่งเพื่อไป gank offlane ก็ได้ เพราะว่าแบทแมนเนี่ยมี CC stun ให้เราได้ หรือว่าเราจะวิ่งตามเล่นกับโอเมก้าก็ได้ หรือว่าเล่นกับวันเดอร์ก็ได้ เพราะฉะนั้นในเกมนี้ผมจะเล่นมาเป็นบูทแวนนะครับผมวิ่งเติมเกมไวๆนะครับ แต่ถ้าเกมไหนเนี่ยเราคิดว่าเกมนี้เราน่าจะเดินเกมได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ เดินลำบากก็เล่นเป็นบูทเจาะเวทก็ได้นะ เอาแบบ combo แรงๆเน้นดักนะครับ หรือว่าถ้าเกิดได้ fight บ่อยๆเนี่ยเล่นบูทลด cooldown ก็จะดีครับ skill 2เราจะวนมาไวครับ skill 1ก็อาจจะทำ damage ได้บ่อยนะครับผมก็วิธีการเลือกบูทก็จะประมาณนี้นะครับ เรารอแช่ดักเอนดอร์นะ โดนก็ดี ไม่โดนก็ไม่เป็นไรครับ ไม่โดนก็ถือว่าได้กดดันนะครับผม ก็กลับไปฟาร์มกับป่าต่อครับ ป่าแท็กกลาง เราแท็กป่าครับ ตามสูตรเลย เพราะว่าการที่เราทำแบบนี้ครับ เราจะเลเวล4ทันมังกรนะครับผม แล้วป่าเนี่ยก็จะ4อยู่ดีนะ เพราะว่าป่าเนี่ยเขาได้แท็กกลางมานะครับ เราจะขึ้นเป็นอาโกนี่นะครับ จริงๆเนี่ยจะเล่นเป็น Boomstick ก็ได้ แต่ผมชอบเล่นอาโกนี่คู่ Boomstick นะ เพราะว่ามันแรงดีนะครับ ทำไมถึงออกมาเป็นอาโกนี่ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนที่เราออก Boomstick เนี่ยเราจะคุ้มครับ เราจะได้ใช้ Boomstick เล็กด้วยเนาะ ตรงนี้เราสามารถ slow แล้วก็แช่ได้ครับ ตอนที่เขายังไม่มี boost ต้านหาเนี่ย คือมันสามารถ slow แล้วก็แช่ดักหน้าได้ยังไงก็โดนครับ มันก็เลยบังคับลิเลียจ่าย flick นะครับผม ยืนตรงนี้ไม่ค่อยดีครับ เพราะว่ามันจะมีบีแจนวิ่งมาครับผม ซึ่งถ้าเกิดเรารับบีแจนคนเดียวน่าจะไม่ไหวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมายืนเกาะกลุ่มอยู่กับเพื่อนดีกว่า ผมลากมังกรออกมาก่อนเลยนะครับ เพื่อนจะได้ตีง่ายๆ แบทแมนเดินมา survey ครับ เจอกับลิเลียครับเห็นว่าลิเลียนี่จะเล่น fight ไม่ได้นะ เราโฟกัสเอลสูครับผม อุ๊ยโดนสะบัด ตรงนี้ต้องแช่แล้วครับผมแล้วแช่โดนลัมเบอร์อย่างนี้ก็ไม่น่าจะรอดครับลัมเบอร์ไปเกิดครับ ได้เอเลนดอร์ต่อด้วยครับตรงนี้ ปรับ slow ไปครับ ได้ flicker เอลสูแล้วเข้าไปทุบได้ด้วยครับ สวยงามครับตรงนี้สวยมาก fight แรกถือว่า ดีเลยนะครับผมเตลเซียเนี่ยเป็นตัวที่เก่งต้นเกมมากๆ ต้นเกมกลางเกมนี่คือเก่งจัดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเกมก็ต้อง เอาเยอะๆหน่อย ถ้าเกิดแบบทีม มีตัวที่เล่นต้นเกมกับเราได้ด้วยก็จะดีมากๆเลยครับ อย่างในเกมนี้เนาะ ผมจะต้องกลับก่อนนะครับ mana ไม่มีละ วีโอเมก้าเดินไถครับผม เคลียร์ creep ก่อนแล้วกันนะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะเจอลิเลียครับ แต่ตัวเราเนี่ยมันก็ไม่ได้แพ้ลิเลียนะ ลิเลียเนี่ยต้อง poke ปลดโล่เราก่อนนะครับผมเขาถึงจะทำ damage ใส่เราได้นะ slow บีแจนไปครับ skill หนึ่งนี่ cooldown มาก็ใช้ต่อเรื่อยๆเลยนะครับผม พยายามเก็บ skill 2ไว้ด้วยนะ เอาไว้แบบกันว่าเขาจะมาลาดหรือเปล่าครับ วางดักไปเลยนะครับผมโอ้โหไม่โดนใครเลยทุกคน โดยบีแจนครับอย่างนี้ก็ ulti เลยครับผม พอเราแช่โดนแล้วเรากด ulti เนี่ยยังไงก็ต้องตาย1ตัวนะครับ เพราะว่ามันแรงมากๆตอนที่เตลเซียนแช่ได้นะ ยกเว้นแบบถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือดประมาณ 5-6 พันอะไรแบบนี้ในช่วงต้นเกมก็อาจจะไม่ตายครับ combo เราไม่ได้แรงขนาดนั้น อย่างนี้ผมก็แช่รอเลยครับผม คือกดแข็งเนี่ยเหมือนว่ามันเป็นการที่เขาเซตให้เราแล้วนะเราก็แค่แบบรอแช่แบบแม่นๆนะครับ จริงๆเนี่ยเอนดอร์อาจจะต้องกดแข็งตอนที่ผมใช้ skill 2แล้วนะ เมื่อกี้นี้เขาแบบรีบไปหน่อยนะครับผม ตรงกลางเอลสูโดน เอลสูโซโล่เอลินไปครับไม่เป็นไร เขา น่าโดนคาป้อมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน slow แล้วอันแหน่เลี้ยวเฉยเลยว่ะ โอเค ตรงนี้สวยแล้วครับเราได้ ulti ของบีแจนมาอย่างนี้คุ้มแล้วบีแจนมันจะไม่มี ulti เอาไปทำเกมแล้วนะครับ เพราะมันใช้ ulti หนีเป็นที่เรียบร้อยแล้วบีแจนเนี่ยมันไม่ชอบใช้ ulti หนีหรอกมันต้องใช้ ulti ทำเกมอ่ะ บีแจนมันก็เป็นตัวที่เก่งต้นเกมเหมือนกันนะ late game มันก็จะไม่เก่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเสีย ulti ไปแบบนี้คือ เราได้เปรียบครับผม เราสามารถย้ำเล่นต่อได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตรงกลางเนี่ยมีโอเมก้าเคลียร์แล้วก็วันเดอร์เคลียร์ครับ แล้วบีแจนเนี่ยเขาไม่มี ulti แล้วเห็นปะเขาส่งแบบอีโมจิด้วยว่าเขารู้ว่าผมดักอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเขาฝืนตรงนี้เขาก็มีโอกาสตายครับเพราะเขาไม่เหลือ ulti แล้วด้วย ถ้าเกิดเขาไม่นี่คือเราก็เดินเข้ามากดดันได้เลยครับ สวย นี่เขาไม่เล่นเราก็เดินเข้ามากดดันเลย แต่เมื่อกี้นี้ระบบ auto มันค่อนข้างหลอนๆไปหน่อยนะ ผมไม่ควรจะลาก auto นะเพราะว่ากด auto แล้วมันไป skill หนึ่งใส่ creep ป่าไงมันเลยทำให้แบทแมนอ่ะ เล่นยากนิดนึงถ้าเกิดผม skill หนึ่งโดนตั้งแต่ตอนแรกแบทแมนก็อาจจะไม่ตายนะครับ เราดักเล่นต่อได้อีกนะครับผม รอเอนดอร์นะเผื่อจะมา แค่โอเค ค่อนข้างจับตัวยากครับตัวนี้มันไว slow ต่อเลือดไปครับผม slow อีกครับ skill มาใช้ skill มาใช้ครับผม เดี๋ยวเราเดินลงไปเติมล่างนะเรามีบูทแวนครับเราไปไวอยู่แล้ว ตายหนึ่งครับผมเข้ามาเก็บงานให้เพื่อนเราแช่อุ๊ยอย่างนี้ผมเล่นละ ไม่รู้อะยอมตายเลยแล้วกันนะ จะกดเอลสูกลับบ้าน ดีเจนอยู่ล่างใช่ปะตอนแรก ตรงกลางนี่คนที่จะมาเคลียร์ก็น่าจะเป็นเอเลนดอร์ครับ ซึ่งเอเลนดอร์เป็นตัวที่จับตัวยากครับผม เฮ้ยโอ้โหงานเข้าละเราแช่ดาก่อน และ ulti แบบ โอ้โหเกือบตายครับผมกิดกด recovery ด้วยนะ เมื่อกี้นี้เป็นการแช่ดักนะครับผมรู้ว่าเขาน่าจะต้อง skill กระโดดมาหาเราอยู่แล้วครับ เราก็แช่ดักไปเลยนะครับผม เฮ้ย โหเอาจริงว่ะทุกคน มันขนาดนี้เลยเหรอเอ็นดอร์ slow ไปครับผม ลัมเบอร์ตบเราละ slow อีกไม่โดน แช่แล้วก็ slow แล้วก็แช่แล้วก็ ulti อู้ทำไมมันหายจากแข็งไวจังอะ ไม่ได้ล้างเลยนะแต่หายแข็งไวมาก ตอนนี้นี่รูปเกมเราก็ดูไม่ได้นำเลยนะทุกคนจริงอะคือมันควรจะนำมากกว่านี้นะแต่ว่ารูปเกมมัน ไม่ได้นำแบบเท่าที่ควรอะ ดูป้อมดิทุกคน ป้อมฝั่งเราเสียเยอะกว่าอีกนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า late game ไปเนี่ย ตัวเรามันก็จะไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นนะครับ แต่ทีมนู้นเนี่ยคือก็เหมือนกันนะ late game ก็ไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่ เพราะว่าเขาก็มีแต่ตัวต้นเกมเหมือนกันนะทั้งเอลสุทั้งบีจันเอเลนดอร์ ไม่ครับไม่ครับเราจะไม่เล่นกับเอเลนดอร์ครับผมต่อเลือดได้ต่อครับเหมือนเดิมเลยครับผม mage teamfight พยายามต่อเลือดฝั่งตรงข้ามให้ได้ครับ ถ้าเลือดเขาลดเนี่ยทีมเราจะเล่นง่ายนะครับผม แต่เอลสุไม่มันก็เอาคืนเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยว wave นี้ก่อน โอเค ค่อยๆเล่นนะทุกคน ถ้าเกิดเราแช่ได้มันสามารถพลิก fight ได้นะ โอ้โหมัน ulti ใส่เลย โอ้โห พี่หมอนี่มันเอาจริงว่ะแต่ดีนะที่เราแบบเป็นเตลเซียนนะทุกคน มี passive ที่กันได้ ทีมเราตายหมดเลย โอ้แท็บว่ะทุกคนผมทำอะไรไม่ได้ เหมือนเขาจะขี่ไปจันขึ้นไปทำเลนบนกันนะ สถานการณ์ทีมเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะทุกคน ดักครับดักครับอุ้ยสวยได้ลิเลียอย่างนี้ก็ หวานฉ่ำ บีแจนมาทุกคนเราต้องแช่ได้แล้ว ปึ๊บชึบโอ้โหแช่ไม่โดนแต่ไม่เป็นไรครับยืนลำครับแล้วออกมาได้ครับ แช่ดัก สวยอยู่นะช็อตนี้ ถือได้ตัดคน passive ของเรานี่มันค่อนข้าง รับมือกับพวกที่ต้อง combo ไวๆที่ดีเหมือนกันนะเพราะว่า โล่มันหายแล้วก็จริงครับแต่มันยังกัน damage อยู่อีกประมาณ 0.5 วิอะถ้าเกิดฝั่งนู้นนะ combo เร็วเกินไปอะมันจะติดโล่เราหมดเลยอย่างเช่นอะ combo 2-1 ลิเลีย combo skill ของบีแจน ulti skill 1เนี่ยคือเราบล็อกได้หมดเลยนะครับ ในตอนนี้ที่ผมไม่ได้ไปกับทีมอ่ะเพราะว่าผมต้องการทำ wave ทุกคนเพราะว่าเราต้องการเอาป้อมเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำ wave เลยนะครับผม ulti เคลียร์เลยจะได้ไปไว ที่ผมไปทำ wave ล่างมาเราได้ป้อมล่างมาแล้วนะครับผม การแบบเอา object เพิ่มเติมให้กับทีมนะครับลิเลีย combo มาครับ ผมหลบได้เนาะถึงแม้ว่าอาจจะ combo มาได้แต่ว่าก็ปิดโล่ผมอยู่ดีนะครับ โอเคโล่เรากันไปที่เรียบร้อยแล้ว นัวมาก fight นี้ผมต้องเข้าไปเล่นให้ได้อุ้ยอันสวยนะ โฟกัสตัว damage ครับ ยืนล้ำก่อนเลยครับ ตอนที่เราเปิด ulti เนี่ยเราจะถึกขึ้นด้วยนะครับผมได้เกาะกันกายภาพนะ fight นี้สวยครับผมทีมเรา มันจบบ้านได้เลยนะทุกคนเพราะว่า creep กลางมันดันเข้าได้อะ โอกาสจบได้นะ เพื่อนไปเอาดาครับเราไม่จำเป็นที่ต้องไปโซนนะเพราะว่าฝั่งคนเหลือ2คนก็อยู่หน้าบ้านกันหมดอะ เรารอดักก็ได้นะ โอเคเขารับ creep แล้วก็ขโมยเลยครับผม blue ตัวนี้ ป้อมล่างเกือบอยู่นะ ผมว่า ทำเลนให้เพื่อนนะ เปลี่ยนอาชีพครับในช่วง late game ช่วยเพื่อนทำเลนนะครับผม อะไรที่มันยืดหยุ่นได้ก็ควรจะทำนะครับ จริงๆมันเป็นหน้าที่ของ offlane แหละทุกคน แต่ว่า offlane ก็ทำเลนบนอยู่ เอนดอร์จะตายนะครับโฟกัสก่อนโอเคสวย ลัมเบอร์ตายด้วยครับอย่างนี้สวยเลยแห่ครับ โดนเต็มๆครับผม สวยเฉยครับ fight นี้ จริงสวยมา2 fight แล้วนะอยู่ๆ fight เราก็ดูดีขึ้นมาครับ โอเมก้าปิดป้อมไปช็อตนี้ลิเลียดูดิ combo มาเห็นปะเลือดเราไม่ลดเลยนะเพราะมันติดเกาะเราหมดเลย ผมแช่คาบ้านให้ผม GG ครับเกมนี้ ต้นเกมก็ ถือว่าเรา fight ดีอยู่นะครับแต่ว่ารูปเกมเลนบนกับเลนล่างเนี่ยมันไม่ได้ชนะเลนขนาดนั้นนะครับ แล้ว offlane เราเป็นแบทแมนด้วยแบทแมนมันก็ไม่ใช่ตัวที่ดันเลนเก่งอ่ะมันเป็นตัวที่แบบ ต้องมา gank นะครับผมมันถึงจะเก่งนะครับส่วนอีลินเราก็โดนปล่อยซึมๆนะครับผมแล้วก็มีโดนเอลสูโซโล่คาเลนไปด้วยนะครับ เกมต้นเกมเราก็เลยแบบไม่ได้ลื่นไหลขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเรามาได้ team fight นะเพราะว่าทีมเราเนี่ย CC มันค่อนข้างหลายตัวเลยนะครับ CC แบบอันตรายอย่างเช่นถ้าวันเดอร์เกี่ยวได้แล้วได้ combo เนี่ยตัวบางๆเนี่ยโอกาสตายสูงมากหรือว่าถ้าโอเมก้า stun ได้นะครับผมแล้วมี แบทแมนที่มาช่วยเติม damage อันนี้ก็ฆ่าได้คือทีมเราเนี่ยมันมี combo ฆ่าครับถ้าเกิดกด combo เสร็จเนี่ยตัวฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอกาสตายสูงมากยกเว้นลัมเบอร์นะครับเพราะว่าลัมเบอร์มีล้างแล้วก็เป็นแท้งที่ถึกมากๆส่วนตัวอื่นเนี่ยมันโดนอะไรนิดๆหน่อยเนี่ยคือมันก็จะตายแล้วนะครับผมเกมนี้ การเกม late game เนี่ยเราเลยกลับมา คุมเกมได้อยู่นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ